ปิดกรุงเทพและอิรักก็คึกคักชัดดาวบางกอก ปิดกรุงเทพและอิรัก
ก็กล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ปกติไปเนี่ยในครั้งแรกที่มาลาดพร้าวเรื่องที่จริงจริงๆแล้วเนี่ยลาดพร้าวก็อยู่ใกล้เกษตรเท่านี้เองปกติไปก็ไปลาดดำเนินนะฮะสองสามหนแล้วแล้วก็เวทีอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมาในฐานะคนกลุ่มหนึ่งของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เพียงแต่ว่าพวกเราอาจพี่น้องอาจจะคุ้นหน้าผมบ้างในเรื่องของเกี่ยวกับทะเลเรื่องเกาะเสม็ดเรื่องต่างๆก็จะมีหน้าผมโผล่มานะฮะแต่วันนี้ใส่แว่นเพราะเมื่อกี้ลืมถอดโทษที เอ่อแต่สิ่งหนึ่งในวันนี้เนี่ยต้องบอกอีกอย่างหนึ่งกับพี่น้องว่านอกจากเป็นอาจารย์นะเป็นมา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเนี่ยคือเป็นคนเกลียดทักษิณ ไม่ใช่เพิ่งเกลียดไม่ใช่มาจากสามเสน ย้อนไปปีสี่เก้า ย้อนไปตั้งแต่สวนลุมเจ็ดร้อยคนจุดเทียนอยู่ด้วยตลอด นะฮะไม่รู้กี่ร้อยวัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันก็เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในวันนั้นทั้ง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ทั้งอาก้าซัดกันเข้ามา กลัวไหม แปดปีแล้วแปดปี เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนไม่ว่าจะออกมาตั้งแต่วันนั้นหรือเพิ่งโผล่มาวันนี้กลัวไหม มาไหม ให้มันรู้กันซะบ้างนะฮะ ให้ผมขึ้นมาทำไมเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อมาพูดเรื่องเรื่องเกษตรใช่ไหมฮะโอเคโทษทีโทษทีเดี๋ยวเดี๋ยวจะยาวไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย กลับมาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องที่เขาขอให้ผมมาพูดวันนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับหลายต่อหลายเรื่องที่พวกเราเนี่ยอาจจะไม่ทราบนะครับและเกี่ยวข้องกับเกษตรศาสตร์ซึ่งเกษตรศาสตร์เนี่ยความหมายของเกษตรศาสตร์ก็คือศาสตร์ของแผ่นดินและผืนน้ำ แต่ที่ผ่านมาทั้งแผ่นดินทั้งผืนน้ำมันโดนกัดมันโดนกิน มันเอ่อโทษทีเป็นอาจารย์พูดคำว่าชิบหายไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะว่าไม่ อาจารย์ไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาการผมอาจารย์ไม่มีสิทธิ์อนุญาตผม นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะมาบอกวันนี้ก็บางเรื่องที่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบหรืออาจจะทราบแล้วตะขิดตะขวงใจสงสัยว่าอะไรวะนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านั้นเนี่ยก็มาแบบสั้นๆนะฮะเรื่องแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับจำนำข้าวจำนำข้าวเนี่ยผมคงไม่ต้องพูดแล้วเมื่อคืนนี้อาจารย์เจิมศักดิ์ก็มาไล่ยาวอาจารย์หลายท่านก็มาพูดกันแล้วแต่สิ่งที่เราเห็นอย่างชัดเจนในวันนี้ก็คือว่าชาวนาเริ่มเดือดร้อนเริ่มลุกขึ้นมาเรื่อยๆเพราะนโยบายที่มันไม่เป็นจริง นอกจากนี้นะฮะจะให้เราไปเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์เลือกอะไรเลือกเลือกใครดูนโยบายแต่ละอย่างนโยบายทำตามสานต่อนโยบายเดิม ไอ้เดิมเนี่ยมันทิพย์โทษทีอาจารย์ มันมันขนาดนี้แล้ว เรายังตามมันต่อไปหรือจะเลือกอย่างอื่นพรรคปี๊บปี๊บปี๊บไทยบอกมาว่า ประกันสองหมื่นบาท เอาสองล้านแม่งเลยนี่ไหม ใครก็บอกได้กี่บาทนะประกันข้าวกี่บาทก็บอกได้สองหมื่นอีกคนหนึ่งเกสองหมื่นห้าเลือกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะดูบางอันนโยบายบางอันผมอ้างอ่านทีละพรรคทีละพรรคที่เขาส่งมา เอ่อทีละพรรคทีละพรรคอีกพรรคหนึ่งบอกว่าจะทำให้คนไทยห้าปีเงินเดือนขึ้นสองเท่า ข้าราชการอย่างผมปีหนึ่งได้หกเปอร์เซ็นต์กูก็แทบจะกราบแล้ว ปีหนึ่งสองเท่าเออห้าปีสองเท่าด้วยกับปีละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือกแม่งเลย แต่มึงทำได้มึงกูเลือกเลย แต่กูไม่โง่ เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ ให้ไปเลือกกับอะไรที่นโยบายที่งี่เง่าที่รู้กันอยู่แล้วที่ทราบกันอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้แล้วให้ไปเลือกเลือกตั้งมันมันสำคัญกว่าถ้าเกิดเรากูต้องไปเลือกแบบโง่ๆเนี่ยก็ยังมาคับให้ไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันยากตรงไหนกับการรอสักนิดหนึ่งรอให้ทุกอย่างมันเนี่ยดูฉลาดขึ้นดูดีขึ้นกว่าปัจจุบันไม่ใช่โง่ๆดักดานกลางหูหาอ้อประชาธิปไตยควาย เพราะฉะนั้นนะฮะ ผมมาพูดเรื่องเกษตรนี่ เดี๋ยวโทษทีกลับมาเรื่องเดิมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาหมดด้วยขอเวลาเขาไม่ไว้นิดเดียวนะฮะเอออย่างแรกสุดเนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะจำนำข้าวเราพูดเรื่องเลิกพูดกันไปเอาเรื่องป่าไม้ที่เกี่ยวกับเกษตร นโยบายของเท่าที่เห็นมานโยบายอย่างเดียวที่เกิดขึ้นก็คือสร้างเขื่อนแม่วง ป่ามีป่าปลูกมาสิบเจ็ดปีป่าสมบูรณ์กำลังเข้ามา ไม่มีอะไรโยนมาจากรถใช่ไหม โอเคขออนุญาตเชิญเลยครับ เออสิ่งที่ปลูกมาสิบเจ็ดปีนกยูงเข้ามาสัตว์ต่างๆเข้ามาปลูกมาสิบเจ็ดปีฟื้นฟูมาสิบเจ็ดปีหลังจากนั้นก็สร้างเขื่อนให้น้ำมันท่วมซะ มันสวนทางกับคำพระราชดำรัสของในหลวงอนุรักษ์ป่า ป่าห้าพันไร่หมื่นไร่โดนน้ำท่วมไปมันไม่ได้มีความชัดเจนและยังใช้คำว่า จะเอาป่าหรือเอาความเจริญ เดี๋ยวสัตว์ป่าสร้างได้ค่อยว่ากันที่หลังเดี๋ยว เอาผมก็ลองไปค้นข้อมูลดูพี่น้องทราบไหมครับคำว่าจะเอาป่าหรือเอาความเจริญเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไร ผมไปนั่งเปิดเว็บไซต์ของวิกิพีเดียซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้มากที่สุดใช้เป็นมาตรฐานกันทั่วโลกนั่งเปิดดูพื้นที่ป่าเทียบกันพี่น้องเชื่อไหม ประเทศอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ย มีป่าอยู่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้มีป่าอยู่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วแม่งเจริญไหม แล้ว ประเทศเพื่อนบ้านไม่เอาไกลก็ได้เดี๋ยวยกลาวพม่าเขาจะหาว่าเจริญไม่เท่าประเทศไทย เอาแค่มาเลเซีย ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แซงหน้าเราไปแล้วความเจริญน่ะแซงไปแล้ว เรามีอยู่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยแม่งเจริญมากเลยเจริญกว่าญี่ปุ่นอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยมาบอกพี่น้องให้ทราบว่าแน่นอนว่า ป่าต้องแลกกับความเจริญหากมีการพัฒนาอย่างโง่ๆถ้าพัฒนาอย่างฉลาดมึงไม่ต้องแลกไม่มีประเทศไหนเขาแลกเขาเก็บไว้ เพราะฉะนั้นมันแสดงให้เห็นถึงสติปัญญาของการพัฒนา ว่ามันเป็นอย่างไร ทำไมต้องใช้ เดี๋ยวโบกมือให้แฟนเพลงก่อนนะ นะฮะเพราะฉะนั้นนั่นก็คือส่วนหนึ่งที่ยกไม่เห็น นอกจากนี้ กระทิง สัตว์ป่าคุ้มครองใครก็รู้ดีแม่งสำคัญอยู่คู่ป่าเมืองไทยมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไรผมเด็กๆผมก็อ่านหนังสือของหมอบุญส่งชีวิตฉันลูกกระทิงอ่านมาตั้งนานแล้วถึงปัจจุบันกระทิงตายไปยี่สิบกว่าตัวตายแม่งยกฝูงแล้ว แม่งยังบอกไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรสนใจแต่อีแพนด้ามันจะท้องไหม บางอย่างเนี่ยมันต้องเข้าใจบ้างบางอย่างมันต้องใช้สติปัญญาคิดบ้างไม่ใช่ใช้ตีนคิด มันอะไรกันนักหนาของบางอย่างนะฮะมันต้องค่อยๆคิดมันเป็นเรื่องที่สามัญสำนึก ทำไมกระทิงตายยี่สิบกว่าตัวใช้เวลาเดือนสองเดือนมันยังไม่มีใครตรัสรู้เลยว่ามันตายเพราะอะไรมันเป็นเพราะอะไรจากการเมืองท้องถิ่นหรืออะไรอีกหน่อยประเทศไทยไม่ก็คงขายหน้าไปทั่วทั้งโลกอะมีประเทศไหนวะนักอนุรักษ์ฆ่ากระทิงเมื่อให้ตัวเองได้ดี รีบๆชูป้ายกันเลยนะครับเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะไปส่วนหนึ่งของ การประกันตัว ลองดูอย่างเรื่องน้ำก็ได้เรื่องน้ำนะครับสมัยน้ำท่วมเอาอยู่ เอาไปเรื่อยๆเอาแล้วยังสนุกอยู่ น้ำท่วมมาเรื่อยๆจนเกษตรศาสตร์แม่งก็ท่วม เปิดเปิดมาเคยท่วมไหม เฮ้ยเปิดมาไม่เคยท่วมมีปีแรกที่ท่วมเจ๊งกันทั้งหมดปลามันตายนักวิจัย ลูกศิษย์ผมทำปริญญาเอกสี่ห้าปีนั่งยิ้มนั่งทำงานมาเกือบเสร็จเลี้ยงปลามาเกือบจะจบทีเสร็จ สี่วันแม่งตายหาหมดครอกห้าปีหายหมดแล้วคิดว่าเกษตรศาสตร์มีนิสิตกี่คน เจ็ดหมื่น จะท่วมจะไม่ไหวก็บอกกันไม่ใช่ยืนเฉยๆอยู่จีน้ำบุกท่วมเข้ามาเต็มไปหมดขณะที่บอกว่าสบาย นอกจากนั้นพี่น้องชาวประมงที่อยู่ริมฝั่งอยู่ริมฝั่งกันอยู่ดีๆเลี้ยงปลาในกระชังกันมากมายหลายคนกู้หนี้ยืมสินกันมาเพื่อที่จะหวังลืมตาอ้าปากเอาปลามาใส่ในกระชังอยู่ตามปากแม่น้ำบางปะกงท่าจีนแม่กลองเต็มไปหมด พี่น้องเหล่านั้น ทุกคนไม่เคยทราบล่วงหน้าเลยว่าเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาปลาไม่จะตายยกกระชัง นั่นคือการบูรณาการน้ำบูรณาการยังไง บอกล่วงหน้าสักคำก็ไม่มี รู้ไหมว่าปลากระพงขาวที่เรากินกันเนี่ยแต่ก่อนใครก็รู้ว่ากินปลากระพงต้องไปบางปะกงปัจจุบันเหลืออยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เหลือมันชิบหายกันเนี่ยปีนั้นยันปีนี้ เขาบอกให้ผมบอกว่ายิ่งลักษณ์ออกไปแต่ผมว่าแค่นี้มันก็เกินเกินจะต้องมาอ้างบอกผมเข้าใจดีนะฮะพี่น้องคืออยากให้ชี้เหตุผลให้พี่น้องเห็นบางเหตุบางผลว่าทำไมทำไมอาจารย์คนคนหนึ่งอาจารย์อีกหลายคนนิสิตนิสิตที่มาโบกธงทำไมมันต้องออกมาเพราะเราเห็นเรื่องที่เห็นชัดที่สุดก็คือเรื่องการศึกษาเราอยู่ในวงการการศึกษาเราเห็นทุกวันทุกวัน อยู่มายี่สิบปีแล้ว มันตกต่ำลงเรื่อยๆไม่ได้ต้องบอกด้วยสายตาหรือใช้สมองคิดดูอะไรก็เห็นข้อมูลก็เห็นระดับการเรียนรู้ต่ำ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 ลงมาผมไปเกาะเต่าผมไปเกาะสมุย มีฝรั่งอยู่มากมายเป็นเจ้าของร้านอาหารร้านดำน้ำนึกว่าจะจ้างคนไทยมาเป็นอย่างน้อยเป็นลูกจ้างก็ยังได้ตังค์แต่เดี๋ยวนี้แทบทุกร้านจ้างพม่า ไม่ใช่เพราะแรงงานพม่ามันถูกแต่เพราะพม่ามันพูดฝรั่งเก่งกว่าไทยแล้ว อันดับเราอะชนะลาวอยู่ชาติเดียว ชนะ ประเทศเรารู้ไหมฮะเราใช้งบประมาณด้านการศึกษาเนี่ยปีหนึ่งยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งมากที่สุดก็ได้เทียบกับประเทศในอาเซียนยี่กว่าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นเงินมหาศาลยิ่งกว่ากองทัพอีกอยากทราบว่ายี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำไมมันห่วยลงห่วยลงผมไม่ได้ว่าเด็กโง่นะฮะแต่ผมบอกว่าผู้ใหญ่โง่โง่มันถึงทำให้เด็กไม่ฉลาด นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมอาจารย์ออกมาเพราะหลายคนบอกว่าต้องใช้เวลาค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเวลาจะช่วยทำให้ประชาธิปไตยเบ่งบานขึ้นมาจะทำให้คนไทยเรียนรู้และมีความรู้มากขึ้นประเทศเราจะเจริญแต่ยี่สิบปีที่เห็นมาเนี่ยเราควายลงเรื่อยๆ ถ้าเกิดประเทศเรามีการศึกษาดีๆมีระบบการศึกษาดีๆเรารอเวลาได้คนเด็กรุ่นใหม่ของเราจะฉลาดขึ้นมีความสามารถมากขึ้นและรู้เท่าทันนักการเมืองที่เยี่ยมากขึ้น แต่นี่มันเหี้ยตั้งแต่แรกแล้ว มันทำระบบการศึกษาเราเจ๊งตั้งแต่แรกมันจะฝันรอเวลารอให้มันควายลงเรื่อยๆ มันเปลี่ยนไปตอนนี้มันจะเอาตอนไหน มันถึงเวลาแล้วนะครับผมดูมาแปดปีผมอยู่มาตลอดแกนน้ำตาที่ไหนทำไมปณิธการหรืออะไรผมวิ่งมาตลอดหนีนะฮะ โยโยมาทุกแห่งนะฮะดินแดงก็ไป คือปกติเป็นไม่เคยเชื่ออะไรใครแชร์มากูไม่เชื่อกูจะไปดูพอไปดูเสร็จแม่งปาเลย ลูกเดียวไม่ว่ากูเจอไปยี่สิบหกลูก โชคดีคนบนแฟลตรู้จักก็เลยบอกอาจารย์หนีขึ้นมา งั้นกูตายไปแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่พูดมานี่เห็นมากับตาเข้าใจมากับตาตามประสบการณ์ที่เห็นมาตามเรื่องจริงที่เห็นมาเราต้องการความเปลี่ยนแปลงผมไม่ได้ด่าใครว่ามันจะเป็นอะไรยังไงแต่สิ่งที่ผมต้องการก็คือว่าประเทศไทยต้องดีขึ้น เขาเขาบอกว่าหมดเวลาแล้วเพราะงั้นช่วยไม่ได้นะเพราะฉะนั้นหมดเวลาแล้วแต่สี่อย่างสุดท้ายที่อยากฝากไว้นะครับ อ่านโพยกันนะฮะเดี๋ยวไม่เข้าสมัย เอ่อ thank you three times ควายจริงๆ อันนี้ผมโค้ดมาแค่สั้นๆนะฮะเป็นของนักดนตรีที่ถือว่าเก่งที่สุดคนหนึ่งของโลกคือก็คือนักดนตรีที่ชื่อว่าโยฮันสตราส์นะฮะเป็นนักดนตรีชาวออสเตรียมีไวโอลินเก่งมากแต่งเพลงเพียบ โยฮันสตราส์บอกว่าเสียงที่ไพเราะที่สุดในโลกคือเสียงของมนุษย์ ผมต่อไปไอ้ตอนนี้โยฮันไม่ได้พูดธรณ์พูดเองนะฮะ ผมต่อไปว่าและเสียงไพเราะที่สุดของมนุษย์คือเสียงที่เปล่งมาจากใจเพื่อเรียกร้องความถูกต้องและความดีงาม ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับ วันนี้ ครับ เอ่อเพิ่มเสียงสักหน่อยได้ไหมครับ เสียงดูเบาๆไปนะไมค์ตัวนี้ครับผม